สวัสดีครับผมสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง The Killer Kid ครับไฟต์นี้ที่ได้กลับมาต่อยมวยไทยนะครับก็รู้สึกดีใจครับผมดีใจแล้วก็ประทับใจครับผมมีแรงผลักดันครับผมที่เราจะได้ชกมวยไทยอีกครั้งอยากให้โชว์แฟนๆให้ได้เห็นว่าเราชกมวยไทยได้ชกมวยไทยได้แล้วก็ชกคิกบ็อกซิ่งได้ครับผม อยากให้แฟนๆติดตามครับไฟต์นี้ก็อยากล้างแค้นแทนสถานฟ้าครับผมเพราะว่าน้องวันนั้น พลาดไปนิดเดียวครับผมเสียเสียดายมากครับผม วันนี้พี่ก็จะล้างแค้นแทนน้องให้ได้ครับเวสลานี่ก็เป็นนักชกสไตล์ ครบเครื่องครับมวยไทยนี่ก็มีเยอะเหมือนกันครับครบเครื่องในมวยไทยมีศอกมีหมัด มีเข่าครับ ลูกอันตรายก็คือมีหมัดครับผมมีหมัดที่อันตรายครับผม สภาพร่างกายตอนนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมพร้อมที่จะ สู้กันบนเวทีแล้วครับ คิดว่ารูปเกมก็จะออกมาสนุกดูเดือดแน่นอนครับผมเพราะว่าต่างคนต่างไม่ยอมกันแล้วก็ไม่กลัวกันแล้วก็สู้กันบนเวทีสนุกแน่นอนครับฝากแฟนๆช่วยติดตามผมสิทธิชัยสองพี่น้องได้ได้ในศึกวันลุมพินีสามสิบสองครับวันศุกร์ที่แปดกันยายนนี้เปิดช่องเจ็ด เอส ดี กดหมายเลขสามสิบห้าเวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปแล้วเจอกันครับ ผมสิทธิชัยผอมมากศุกร์นี้เจอกันที่ช่องเจ็ด เอส ดี